สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Handcraft Village จะมาแนะนำการทำช่อดอกไม้ติดเสื้อแบบง่ายๆ สไตล์แฮนด์คราฟต์นะคะ แบบนี้เป็นแบบที่สองของเรานะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีริบบิ้นผ้าต่วนขนาด สามเซนติเมตรนะคะ เราจะมาลองด้านหลังแบบนี้ ริบบิ้นผ้าแก้วขนาด หนึ่งเซนติเมตร เพื่อมาทำโบแบบนี้นะคะ ดอกแบบนี้มุกเราใช้ขนาด แปด มิล หนึ่งเม็ดนะคะ หก มิล หก มิลสำหรับติดตรงนี้อีก สาม เม็ดนะคะ มุกเส้นสำหรับติดโชว์ด้านล่างนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะเป็นช่อมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งมาแบบนี้ แล้วก็ยิปโซนะคะ ตัวนี้จะเป็นยิปโซร่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเข็มกลัดติดเสื้อ เข็มกลัดติดเสื้อเราจะใช้ขนาด สามเซนติเมตรนะคะ เข็มกลัดติดเสื้อที่ร้านจะมีขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สอง เซนติเมตร สองจุดห้า เซนติเมตร และ สาม เซนติเมตรนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีเท่านี้นะคะ แล้วก็ที่ต้องใช้ก็คือปืนกาวแล้วก็กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราจะตัดริบบิ้นให้ยาวนิดนึงนะคะ แบบนี้แล้วดึงดอกไม้ออกมา พร้อมอุปกรณ์นี้นะคะ เดี๋ยวใบไม้เราจะตัดเขาแบบนี้นะคะ แล้วดึงออกมา ส่วนอันนี้เราจะตัดใบออกเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้ปืนกาวยิงตรงริบบิ้นค่ะติดมาแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะตัดเขาออกมานะคะ อันนี้เราก็จะตัดออกมาเป็นเล็กๆแบบนี้ เราตัดตรงนี้ออกให้หมดเลยนะคะ ให้เหลือแบบนี้ แล้วเริ่มด้วยติดกาวที่ใบกุหลาบก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรารอให้เขาแห้ง อันนี้เราก็จะมาติดใบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจะใส่ยิปโซนะคะ แล้วจับดอกกุหลาบ เสร็จแล้วเอาโบติด มุกเส้นเราก็จะกะยาวตามชอบเลยนะคะ พับให้ดีแล้วใส่ไปก่อนด้านล่าง แล้วเอามุกเม็ดแปดมิลนะคะ วางด้านบน พอเสร็จแล้วเราเอาดอกนี้นะคะ เสียบลงไปนะคะ สองข้าง แล้วติดมุกขนาดหกมิลนะคะ แล้วรอให้แห้ง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะติดเข็มกลัดด้านหลัง อันนี้รอให้แห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดติดต่อได้ในร้าน Handcraft Village นะคะ เข้าใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้รอแห้งก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะมาติดเข็มกลัดอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆติดแล้วไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เราที่ร้านอะลองมาเรียบร้อยแล้ว อยู่อย่างนี้จะอยู่ได้นะคะ แบบนี้ คลิปนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆถูกใจไหมคะ ถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาเสนอเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ